สบายดีจ้า ยามมื้อเช้าๆพี่น้องเอ้ย กินชากินกาแฟก่อนแล้วสิเว้าเรื่องสู่ฟังพี่น้อง เว้าเรื่องคอมหมอกคอมเมนต์นี่แหละโอ้ยจะแม่น ยากนำข่อยเนาะพี่น้องเนาะ เว้าเรื่องผู้เพิ่นโลกสวยหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นคนใจบุญโลกสวย คอมเมนต์ผู้เพิ่นเข้าใจก็มีเข้าใจ แม่น้อยก็ ผู้เพิ่นโลกสวยเพิ่นก็ว่าให้เฮาต่างๆนานาพี่น้องจ้า แน่แน่ กินกาแฟดำเด้อพี่น้องเด้อ อเมซอนซื้ออยู่ อเมซอน นี่ล่ะ หอมหอม เบิ่งคลิปนางอ้นตะกี้นี่จมเรื่องนางน้อยบัดคลิปข่อยสิมาจมเรื่องคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ฮะ สิมาเว้าเรื่องคอมเมนต์สู่ฟังนี่แล้วเฮาก็บ่อยากเว้าดอก แต่ก็เฮากินหยังก็เม่นมานะ เฮาก็บ่ได้เอ่ยถึงนางทองเลยบ่ได้เอ่ยเลยนั่งกินหมูกระทะซื่อๆบ่ได้เอ่ยถึงไผแล้วก็บ่ได้เว้าหยัง ก็มีคนเอ่ยมาเฮาบ่อยากเอ่ยดอก บ่ได้เว้าบ่ได้เอ่ยถึงไผ แต่คอมเมนต์เต็ม สิมาเว้าเรื่องคอมเมนต์นี่แหละพี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องผู้เพิ่นโลกสวย ใส่ข่อย ผู้เพิ่นใจบุญใจดี นะผู้เพิ่นบ่เข้าใจข่อยหั้นแหละก็คอมเมนต์มาเว้าแดกเว้าดันข่อย เว้าแดกเว้าดันข่อยว่าข่อยบ่เป็นผู้หยอกผู้ใหญ่จังซั่นจังซี่ เราตั้งบ่ได้เข้าใจเนาะ เฮาเว้าถึงคนผู้ที่เพิ่นบ่เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีหลายๆหลายๆคนผู้ที่อันนั้นเพิ่นเข้าใจแล้วก็ฮักแพงเฮาเฮาก็ขอบอกขอบใจผู้เพิ่นเข้าใจแล้วก็ฮักแพงครอบครัวของเฮาเนาะว่าซี่ซะอืมผู้เพิ่นบ่เข้าใจนะมาฟังข้อยสิเว้าให้เจ้าฟังรายละเอียดเว้าเจ้าเว้าแนวใดถ้าว่าเจ้าบ่เข้าใจข้อยก็บ่จักแนวสิเว้าข้อยแฮ่งบ่อยากเว้าถึงข้อยเว้าถึงผัดว่าข้อยนี่บ่ต้องเอาเรื่องน้องมาเว้าดอกบ่ต้องเอาเรื่องนางทองมาเว้าดอกเอามาหาวิวบ่จังซั่นจังซี่สร้างคอนทอกคอนเทนต์ข้อยบ่ได้สร้างคอนเทนต์ข้อยกินหมูกระทะอืมข้อยนั่งกินหมูกระทะในครอบในครัวข้อยก็สิมาว่าหยังให้ข้อยข้อยบ่ได้เอ่ยถึงนางทองอืมคือรถถีบเลาเครื่องเลาก็ยังอยู่คือเก่านั่นวันลงไปเบิ่งวานนี่ก็แต่สู่โลกสวยหลายผู้โลกสวยอีต้นสงสารผ่านมานางทองอยู่นำพ่อเราเดสะพ่อเราเลี้ยงมาก็จนใหญ่แล้วเราจังมาอยู่ร่วมข่อยพ่อเราเลี้ยงมาจนเราได้เก้าปีสิบปีเราจังมาอยู่ร่วมข่อยเราอยู่ร่วมข่อยสามปีข่อยบอกข่อยสอนมาแล้วข่อยให้โอกาสนางตั้งสามปีแต่นางบ่อยากเอาใจใส่หัวใส่ใจซาถ้าคนมันดีนะภายในเวลาสามปีบอกสอนกันนะมันจำแล้วเด้อพี่น้องเด้อเออผู้โลกสวยนั่นมาฟังเด้อผู้โลกสวยน่ะเด้อว่าข่อยใจดอกใจดำจังซั่นจังซี่นั่นว่าข่อยอันนั้นไม่งั้นจะเอานางเอามาเลี้ยงเฮ็ดหยังข่อยบ่ได้เอามาเลี้ยงข่อยบอกเลยแต่แรกๆหลายๆคลิปของข่อยนางมาขออยู่อยู่นำข่อยเองข่อยบ่ได้เอานางมาเลี้ยงนางอยากอยู่นำข่อยนางให้พอนางมาหับนางนางบ่ยอมเมื่อนางเลยอยากอยู่เลยข่อยก็เลยเห็นใจเด็กน้อยว่าซี่ซะเนาะว่านั่นแล้วข่อยก็เลยให้นางอยู่นำมันก็เป็นความผิดที่ข่อยให้อยู่นำนั่นแหละข่อยก็ใจอ่อนก็เพราะอีตนบอกว่าอีตนเฮาคิดว่าอยู่นำเฮาสามปีแล้วนางก็สิดีขึ้นเฮาเต็มหัวข่อยมาล้างพัดสีสวีวันเอาขี้หิดขี้กากในตนในโตมันมาอยู่เฮือนข่อยข่อยรักษาให้ดีหมดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กินสบายอยู่นำข่อยนะพี่น้องเมื่อนะเว้าดอกข่อยเว้ามาหลายๆคลิปแล้วข่อยก็น่าเบื่อแล้วข่อยก็บ่อยากเว้าคือกันเนาะแต่ว่าข่อยถ่ายคลิปได้ก็มีแต่คอมเมนต์เรื่องนางทองนางทองข่อยบ่ได้อยากเว้าเลยคอมเมนต์นั้นมีทุกคลิปด่าข่อยทุกคลิปใจจืดใจดำจังซั่นจังซี่ข่อยบ่ได้ใจดำข่อยบ่ได้ใจจืดคันข่อยใจจืดใจดำข่อยบ่เลี้ยงแล้วมาฮอดสามปีดอกค่ะพี่น้องค่ะเว้าสิเด้อจ้าเมื่อยเด้ เออได้ก็บ่เข้าใจ แล้วแซ่ค่อยว่าจังไดอีกล่ะบัดนี้หา ผู้พวกเจ้าโลกสวยผู้พวกเจ้าว่าพวกเจ้า เป็นผู้ใหญ่เป็นคนดีเป็นคนมีเมตตาจิตใจเมตตาเจ้าก็มาหับเอาเราไปเลี้ยงแล้วเจ้าสิยากหยังถ้าบ่อยากหับก็ซื้อดินซื้อดอนเฮ็ดเฮือนให้เรานั่นอยู่กับอันพ่อเราไปชวนเอื้อยชวนน้องเรามาอยู่มานำหาแม่เราให้เรานั่น ถ้าว่าพวกเจ้าใจบุญอีหลีพวกเจ้าอย่ามาคอมเมนต์ตั้งแต่ว่าข่อยอันมาให้ตั้งแต่ข่อยมาลงโทษแต่ข่อยให้แต่ข่อยไปให้พ่อแม่เราพุ่น สิมาให้หยังข่อยข่อยเลี้ยงเรามาสามปีเราบ่ฟังความข่อยก็มันก็คือบายบายกันได้อพี่น้อง คนเฮาเฮาบอกเฮาสอน เรากินข้าวผ่าหัวใจเด้อเราบ่ได้กินขี้ผ่าหัวใจเนาะ กินข้าวผ่าลงไปกินน้ำผ่าลงไป เราต้องจำคนเฮาน่ะอย่าว่าว่าเราเป็นเด็กน้อยเด็กน้อยแห้งบอกแห้งสอนข่อยเว้าหลายเทื่อละเรื่องนี้นั่น เด็กน้อยแห้งบอกแห้งสอนเด็กน้อยเป็นผ่าขาวเฮาบอกเฮาสอนมาสามปีน่าถ้าว่านางบ่มีสันดานส่วนน่ะนางต้องฟังความข่อย อืม เข้าใจบ่ ผู้โลกสวยน่ะข่อยสิบอกซะ เจ้าอย่ามาคอมเมนต์เว้าใส่ลูกสาวข่อยแนวนั้นแนวนี้ เออ อ่านเพิ่นคอมเมนต์น้องนิวน่ารักกว่า น่ารักกว่าลูกสาวมึงอีกอีอ่างว่ะ น้องนิวก็ลูกสาวข่อยคือเก่าข่อยก็ขอบใจเจ้าที่เจ้าย่อง ลูกสาวข่อยคือเก่าน้องนิวกันข่อยสิบอก อืมน้องนิวกับลูกสาวข่อยนี่ ข่อยก็ขอบใจเจ้าที่เจ้าแพงลูกสาวข่อยคือกันอีกคนหนึ่งไปว่าสิซะแม่นบ่ คอมเมนต์โง่ๆเนาะ ผู้คอมเมนต์หั่นอ่านมึงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นคอมเมนต์นะเว้ยเว้าให้ข่อยสารพัดหลายอย่างแล้วข่อยก็ อันเว้าข่อยบ่มีเหตุบ่มีผลใจจืดใจดำทำได้เนาะข้างใจดำผลบุญใดที่ข่อยเฮ็ดไปให้ให้มันตกที่เจ้าเองเจ้าบ่ได้เลี้ยงเราข่อยเป็นคนเลี้ยงนางทองนั่น เจ้าสิมานับผลบุญหยังผลบุญมันอยู่ที่ข่อยพี่เลี้ยงเรานั่นให้ข้าวให้น้ำเรากินเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำข่อยข่อยก็บ่ได้ว่าหยัง อันหยังเครื่องนุ่งเสื้อผงเสื้อผ้าข่อยก็ซื้อให้เรา บ่แม่นบ่เจ้าสิมาซื้อผู้คอมเมนต์ผู้โลกสวยนั่นมาหับเอาเราน่ะไปเลี้ยงข่อยบอกหลายเทื่อแล้วอย่าสู่คอมเมนต์แต่ปาก นางหัวเถิกก็คือกันเนาะ เอาหลักฐานมาสิว่าเด็กขโมยขโมยจริงถ้าเอาหลักฐานมากับเป็นการ ประจานเด็กมึงอยู่เมืองนอกละล่ามึงนั่น กูสิบอกมึงซะ มึงอยู่เมืองนอกซื่อๆ ทำไมไม่จับเด็กไปส่งกองหลอกกองร้อนเป็นบ้าปัญญาอ่อนบ่เรื่องแค่นี้ สิเอาไปเฮ็ดหยังล่ะ ถ้าแม่น เอาไปถึงตำรวจกองหลอนมึงก็สิเว้าอีกว่าโอ้ยเรื่องซ้ำนี่ก็เอาไปกองหลอนพวกนี้มักเลือกมักเล่าอีกอีปากซ้ำมาแจ๊ะมึงหันหัวเธอ ฝากถึงมึง สิบอกมึงซะมึงจะเก่งหลายมึงหู้ดีหลายกฎหมายลาวนั่น หู้ดีแท้ๆอย่าหู้ดีหลาย อยู่เมืองนอกพุ่นก็อยู่ไปซะ อย่ามาพัวพันเรื่องคนประเทศลาวหลายเขาอยู่ลาวมึงอยู่เมืองนอก อยู่คนละทีปคนละแดน มันศูนย์พี่น้องเลย มาว่าให้แต่เฮานี่แนวนั่นแนวนี้ เอาน้องเงินมาอย่างง้นเอาเงินมันเงินในสายกูถามแน่ ผู้ใหญ่ใจดีในสายสิผากให้พ่อสิกระดักกระเดือพ่อสิว่าเงินล้นเงินเหลือนั่น เว้าบ่อายซบอายปากจักดีเนาะ อืม อยู่กินน้ำข่อยข่อยเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอาบน้ำอาบทุกสิ่งทุกอย่างในเฮือนข่อยหมดเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็ข่อยเบิ่งแยงดูแลหมดครอบครัวเรา ลุงพงบ่มีข้าวกินก็แม่นข่อยนี่ให้เรา อ้ายเราไข่ก็แม่นผัวข่อยนี่พาไปหาหมดหาหมอไปยอดไปเบิ่งคลิปแน่มื่นตาแหกตาเบิ่งแน่ อย่าสู้คือผู้ที่หาด่าตั้งแต่คนเด้อพี่น้องเด้อ ด่าแต่เขาเขาบ่ได้ด่าคืนมันก็เป็นบ้า เป็นมัวผู้เดียวด่าเขาแต่เขาบ่ตอบโต้เพิ่นเพิ่นผัดออกฮ้อนออกล้นสิสักตายแหละโอ้ย บ้าอิสเงอะใหญ่เขาห้องว่า ด่าหมู่หมู่ก็บ่สนใจโตเขาเอาหูขี่ตั้งมึงมึงด่าเขานั่นเข้าใจ เออ ใจบอกเขาเขาใส่หูขี่ฟัง เขาไม่ได้ใส่หูฟังดอก ลายบ้ามึงบ่มีเวียกมีงานหาด่าตั้งแต่กระเจ้า กูไม่ได้อยากด่ามึงเลยมึงอย่ามาวุ่นวายกับชีวิตกูเด้อ กูบ่แม่นสิอยากวุ่นมึงอย่ามาด่าผัวกูบักแว่นอีอ่าง ด่า เออ อีนี่แหม เฒ่าละล่า เฒ่าสแตกเข่าซื่อๆแตกเสียเข่าสุกละล่า อยู่เมืองนอกเมืองนาพัฒนาเนี่ย ผู้คอมเมนต์ผู้โลกสวยก็เขาบอกเลยเด้อ ผู้โลกสวยก็โอ้ยสงสารเด้แล้วน้องจะอยู่ยังไงน้องจะกินยังไงก็โอนเงินมาให้กับเจ้าเอาผ้าห่มไปให้นะซื้อโอนมาโลดนะจะ หมื่นบาทสองหมื่นบาทนะได้หมดผ้าห่มแพรปกที่นอกที่นอนซื้อดินแล้วก็เฮ็ดเฮือนให้เรา เห็นบ่ข่อยไปถ่ายเอาอันนั้น เขาซื้อดินเฮ็ดเฮือนให้หันบ่ได้อึด ซื้อดินเฮ็ดเฮือนคันหักนางทอง อีต้นนางทองเข้าไฟฟ้า เฮ็ดให้เราหมดทุกอย่างห้องน้ำห้องในเราก็มีความสุขเราก็อยู่ได้เฮือนนั่นนั่นมีหัวมีแค่มีไฟฟ้าเฮือน ซื้อก็ต้องซื้ออยู่แถวเฮือนคนอยู่หม่อๆเราเป็นหยังเราสิอยู่บ่ได้นั้นกับพ่อเรานั้นข่อยสิบอกพวกเจ้าคันพวกเจ้าหักนางทองกันเออพวกเจ้าสิมาบีบข่อยไปสัง ข่อยเลี้ยงเรามาจนสามปีแล้วข่อยสั่งข่อยสอนข่อยบอกแนวดีๆข่อยให้เรากินเราย่ำอยู่นำข่อยก็ซ้ำลูกซ้ำหลานข่อยทั้งๆที่เราบ่แม่นเลือดเนื้อเสื้อไขแค่คนมาแต่ป่าซื่อๆข่อยสิเว้าสิเด้อพี่น้องเด้อ เออ บ่แม่นข่อยนี่ใจจืดใจดำสิบ่ฮักนางเด้อ ข่อยก็อีต้นนางฮักนางคือกันบ่แม่นข่อยสิเป็นคนใจจืดใจดำขนาดนั้นดอกข่อยสิบอกให้ถ้าข่อยเป็นคนชั่วใจจืดใจดำข่อยบ่เลี้ยงนางฮอดสามปีดอกบ่ต้องเว้าว่าเลี้ยงเฮ็ดคอนเทนต์หาเงินนั่นบ่ต้องบ่ต้องเว้าเด้อ ข่อยสิบอก เยอะแยะคนอยากมาอยู่นำถ้าว่าจะเฮ็ดคอนเทนต์นะมันบ่อึดดอกข่อยไปเอาในไสมาก็ได้เด็กน้อยไล่พ่อไล่แม่อยู่ทางกูอยู่ทางหัวเซน่ะบ่ได้อึดลูกข่าลูกหอม ที่พ่อแม่เขาถิ่มนะมันสิอึดหยัง อืม มันบ่ได้อึดมันบ่มีแต่นางทองข่อยสิบอกเจ้า เออให้เจ้าคิดคักๆก่อนสิเว้าหยังออกมานั่น ก็เพราะครั้งแรกนั้นย้อนไปเบิ่งคลิปข่อยแน่นางมาอันพ่อนางมาหับเอานางบ่เมื่อนางอยากอยู่นางไห้นางฮ้องเออข่อยสิบอกนะ เลี้ยงคนคนหนึ่งก็มันยาก ยากเพราะว่ามี เอฟ ซี จับผิดแนวนั้นจับผิดแนวนี้แหละ เฮ็ดมันหยังกับเออเอาขนมไปกินแนวดีๆไปเที่ยวหยังไง ทำไมไม่เอาน้องทองมาด้วยห่าน นี่ย้อนข่อยเลี้ยงคนบ่แม่นข่อยสิมาให้ข่อยนี่ฮัก อันคนอื่นลื่นลูกข่อย เมืองใดมีบ่เมืองพ่อพวกเจ้ามีบ่ว่าฮักคนอื่นลื่นลูกเจ้าของมีติ หรือว่าพวกเจ้านั่นหักฮักคนอื่นลื่นลูกตัวเองข่อยถามก่อนมีบ่เมืองข่อยบ่มี ลูก ลูกเองนั่นลูกไผก็อย่าลูกเขาสิสัวไปฆ่าคนไปตีคนไปฆ่าคนกะเข้าคุกเขาก็ยังไปส่งเขาลูกเอ้ยให้นำโอ้ยลูกจะเฮ็ดชั่วเด้อลูกจะเฮ็ดชั่วลูกเฮ็ดชั่วกับลูกเขาคือเก่าข่อยสิบอกเจ้าพวกเจ้าอย่าคิดโง่ๆหลายให้ข่อยนี่ฮักนางทองหรือลูกข่อยเป็นไปบ่ได้ นางนัดเป็นลูกสาวข่อย ข่อยต้องฮักเล่าลื่นเนื้อผ้าเนื้อ เนื้อหน่วยตาข่อยคันสิมาฆ่าอันลูกข่อยฆ่าข่อยตายคนนี่ฆ่าข่อยนี่กอดข่อยสิบอกให้เจ้าเข้าใจเด้อ เออนางทองหันข่อยเมตตาคำว่าเมตตาอันนั้นกับคำว่าฮักมันแตกต่างกันเด้อ ข่อยอีต้นสงสารเมตตาเพราะว่าพ่อเราก็ขี้เมา ครอบครัวเฮือนซานเราบ่มีหยังอืม เราลงไปอยู่นำพ่อเรานั่นมันก็ดีแล้วเพื่อว่ามีคนใดเขาอยากอ่านอยากซอยเหลือเราเออถ้าอยู่ร่วมข่อยเขาสิว่าข่อยเนี่ยเอาเงินเราไปกินเออคันไผอยากซอยให้เรามีเฮือนมีชานก็ไปซอยเราเด้อลงไปซอยเราไปซื้อดินให้เราก็ไปซื้อรถไปปลุกเฮือนให้เราอยู่น่ะมันจะได้วิทย์ข่อยไปเด้ ห่านแม่นบ่ข่อยเว้านี่พวกเจ้าอย่ามาแต่คอมเมนต์เรื่องนั่นเรื่องนี้ซะ ถ้าฮักแล้วไปซอยเราแล้วก็คือจบพวกเจ้าสิมาคอมเมนต์หยังใส่ข่อยสิมาอันมาถิ่มหยังให้ข่อย ข่อยเลี้ยงเรามาก็สามปีแล้ว เรื่องครอบครัวข่อยข่อยกินหยังก็มีความสุขพ่อแม่ลูกสามคนข่อยอยู่เรือนทุกข์หรือยากผ่านมาข่อยก็อยู่ร่วมกัน ข้อยแค่อีต้นสงสารลาวสิมาให้ข้อยฮักเลี้ยงลูกข้อยก็เป็นไปบ่ได้ให้เลี้ยงซ้ำลูกข้อยเป็นไปบ่ได้เด้อ ข้อยเฮ็ดบ่ได้ข้อยบ่แม่นคนในแบบนั้นเออ บ่แม่นข้อยซื้ออันแนว ห้าแสนก็ซื้อให้นางทองห้าแสนเป็นไปบ่ได้ บอกโลดอืม ข้อยเว้าไปตามความ ความจริงเพราะว่าข้อยเป็นคน ชัดเจนเลยข้อยบอกเลย ข้อยบ่อยากเว้าได้พี่น้องเอ้ย ข้อยบ่อยากเว้า แต่ว่า ข้อยไปอ่านคอมเมนต์น่ะมีแต่ เรื่องนางทองโดยตรงล้วนๆโลดข้อย พยายามให้มันจบพยายามให้ค่อยเป็นค่อยไปบ่แม่นว่าข้อยทิ่มข้อยปะเลาข้อยเบิ่งเลาห่างๆเอาดีกว่า มันสิเฮ็ดให้ครอบครัวข้อยอยู่เย็นเป็นสุขดีกว่าไปข้อยสิเบิ่งเลาห่างๆข้อยก็บอกได้อยู่ในคลิปแต่ละคลิป เงินที่ เอฟ ซี ฝากผ่านมาก็ใช้จ่ายนั่นเราเป็นคนใช้คนจ่ายก็ซื้อกินซื้อยาของเราก็หมดเลยได้เจ้าจ่ายข้อยจะได้เฮ้อ เออถามก่อน พี่หยังแหน่เราสิได้เฮ็ดหยังนำข้อยเรามาหาเงินตินี่ เรามาอยู่เรือนข้อยเออเราก็เฮ็ดเวียกเรือนเวียกซานเล็กๆน้อยๆบ่แม่นว่าสิแบกหามจนหนักหนาสาหัส มันบ่แม่นแนวนั้น อย่าคิดสั้นๆคิดตื้นๆหลายเบิ่งโลกเบิ่งการไกลแหน่พวกเจ้าก็เรียนหนังสือก็เรียนอยู่ติเนาะ ทุกคนเนาะ อันนี้เราเว้าเฉพาะคนเด้อพี่น้องเด้อเราเว้าเฉพาะคนผู้คนที่ว่ามักยากอยู่นำเราไป ใช้คำนี้เลยจ้ะพี่น้อง คันข้อยได้เว้าแล้วข้อยปกๆโลดนิสัยข้อยแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งมีช่องหนึ่งก็มีแอบแฝงมากัดข้อย ลักลับๆล่อๆอยากเฮ็ดลับลมคมในน่ะอย่าเด้อข้อยบอกเจ้าข้อยเตือนเจ้าเด้ออย่า อย่ามากัดข้อยแบบลับๆล่อๆถ้าแน่แล้วมาเรือนข้อยโลดข้อยกับเจ้าอยู่ม่อๆกันข้อยบอกเจ้าหลายเทื่อแล้ว อย่ามาเฮ็ดกติวาดนั่นวาดนี่มาใส่ข้อย อืมข้อยบอกเจ้าแล้ว อย่ามาเก่ง บอกเด้อ เออ มาเฮ็ดกติวาดนั่นวาดนี่อย่าเฮ็ดเป็นคนดี ความจริงอะความชั่วมันกันหลายคือกันนั่นแหละ คนเฮาหั่นมันสิดีล้วนนั่นบ่มีดอกกูสิบอกมึง อีบ้า ใจบ่ มึงอย่ามาเฮ็ดลับๆล่อๆอยากกัดกูทีหลังมึงอยากกัดกูเฮือนใกล้ๆมึงมาโลด มึงอย่าสุเก่งหลาย กูสิบอกมึงซะ มันประสาทขึ้นพี่น้อง ข้อยก็เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบ่แม่นข้อยสิบ่ นั่นข้อยเลี้ยงเลามาก็สามปี มื้อวานนี่พ่อวันก็ลงไปจอบ ข้อยสิเว้าความจริง เราลงไปจอบนางทองคู่มื้อผัวข้อยนั่นเราเป็นห่วงเราให้นำซ้ำ ข้อยสิบอกซะ พอวันลงไปมื้อวานนี้นางทองก็ให้ใส่พ่อวันพ่อวันก็ให้ใส่นางทองเข้าใจ เออ ให้ใช้บอกพ่อเราว่าให้มาค้นเอาเอาเครื่องเอาของกับรถเรา พ่อเราเว้าว่า นางทองนั่นบ่อยากให้เอามาขนนางทองยังสิขึ้นมาขออยู่นำข่อยอยู่เดี๋ยวนี้ฮะเข้าใจบ่ ฮะ อยู่นำไผเราก็บ่อยู่เราเว้าแล้ว ก็สิบอกให้เจ้าซะพวกเจ้าอย่าคิดอันว่าข่อยนี่เป็นคนใจจืดใจดำ สิดัดสันดานเด็กน้อย อ่า ให้เขาฮู้ว่าอยู่นั่นอยู่นี่มันเป็นแนวใดอยู่ความทุกข์ความยาก พออยากอยู่ดีแหละอยู่อันมีความสุขเลยให้เป็นคนฮู้เป็นคนผู้ดีฟังความผู้ใหญ่ในโอวาทเวลาเว้าเวลาจาให้เจ้าให้โดยบ่เฮ็ดหน้ากระจอกกระแจกใส่สายตาใส่ผู้ใหญ่บ่แม่นแนว ข่อยต้องสอนข่อยต้องบอกเรา แม่นบ่พี่น้องเนาะ แม่น้อยขอเว้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อมื้อ ข่อยบ่มักเด้ คันสิฮักแพงกันเลยฮักแพงกันโลด อย่ามาเฮ็ดหลอบๆแหลบๆให้นี่ อย่าได้ กูสิบอกมึงซะ อืม สิมาหลอบๆแหลบๆสักกูในนี่ได้ เข้าใจนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยเว้าหลายกะ น่าเบื่อเนาะข่อยถ่ายคลิปของข่อยข่อยบ่ได้เอ่ยถึงไผบ่ได้เว้าถึงไผ ข่อยก็พาลูกข่อยไปกินของแซ่บๆก็ไปแล้วลูกข่อยอยากเนาะราคาก็บ่แม่นว่าสิเป็นล้าน ราคาอันนั้น สามสิบห้าพันกีบ เออลูกข่อยอยากข่อยก็ซื้อให้ลูกข่อยกินลูกข่อย ข่อยสิเสียหยังข่อยหาเงินคุมื้อนี่เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานคุมื้อนี่ข่อยก็เฮ็ดไว้ให้ลูกสาวข่อยได้ เรือนซานบ้านช่องข่อยตายไปข่อยก็บ่ได้เอาอีหยังไปนำ อืมข่อยตายไปข่อยก็บ่ได้เอาหยังไปนำจักอย่างเลยมีแต่ความดีและกับความชั่วที่จะติดตัวข่อยไปหมดเท่านั้นอืม เว้าสิซะ และข่อยก็บ่ได้เป็นคนขี้คดขี้โกงไผอีกแล้วแต่เขาสิคิด ข่อยก็เฮ็ดคลิปมุๆมิๆของข่อยไป แม่นข่อยสิอยากอันน่ะวุ่นวายนำเรื่อง บ่เป็นเรื่องนะพี่น้องเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องเล็กๆน้อยหาด่าผู้นั้นหาด่าผู้นี้หากัดผู้นั้นหาเสาะแสะผู้นั้น เจ้าคือว่าเจ้าเป็นคนฉลาดติหาด่าคนน่ะ คนไปหาด่าคนน่ะเขาฮ้องว่าคนผีบ้า ทั้งๆที่เขาบ่ได้ไปวุ่นวายหยังกับเจ้าที่เจ้าไปด่าเขา โลกอันใดมีหมู่อยู่ซื่อๆไปด่าหมู่ไปด่า หมู่ว่า มาแสดงว่าเพิ่นเป็นคนดีเป็นผู้พิทักษ์โอ้ยปัญญาอ่อนเลย คือบ่ไปพิทักษ์เป็นนักโทษอยู่อันเขาฆ่าคนนั้นคือบ่ไปประกาศแน่กะพิทักษ์แน่ คือบ่ฆ่าคนตายซะบ่ คือมาเก่งกะเดียกกะดอกแท้ โทษเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยนำผู้เพิ่นฮักเพิ่นแพงเด้อพี่น้องเด้อแม่น้อยต้องขอโทษหลายๆแม่น้อยคิดมากแม่น้อยก็อยากหัวซ้ำอีหลี ซ้ำพี่บ้าเนาะพี่น้องจักแม่น้อยสิว่าจังใดเนาะ เรื่องบ่เป็นเรื่องก็นี่ก็โอ้ยสงสารนะสารโอ้ย พ่อเขาเลี้ยงเขาผ่านมาเด้ บ่เห็นเขาตาย เขาก็อยู่ซื่อๆบ่เห็นเขาตายซะเขาก็ยังใหญ่ลูกเรา เราเฮ็ดหยังกับลูกเราอยากบ่อยากกับลูกเราอยู่แล้วลุงพงก็เราก็ฮักลูกเราข้อยก็เบิ่งเราออกคือกัน เราแพงลูกเราไดลุงพงน่ะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเราบ่แพงไดเราแฮ่งดีใจ ลูกเรานั่น ลูกเราไปอยู่หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้เรา กินน่ะเราดีใจลุงพงน่ะพี่น้องแม่น้อยสิบอกเด้อจ้า เราดีใจ ข่อยอีกซ้ำพากลูกเรามาลูกเราอยากอยู่นำข่อยลูกเราฮักข่อยนางทอง เราอยากอยู่นำข่อยนางทองน่ะ ข่อยก็บ่ฮู้ว่ามันเวรกรรมอิหยังกัน สงสัยเป็นเวรเป็นกรรมตั้งแต่ชาติที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้สั่งเล่าเด้อพี่น้องเด้อที่เฮาเว้านี่เฮาเว้าให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นที่มาเว้าให้เฮาหลายเพิ่นบ่เข้าใจเฮาหั้นนะเฮาโลดเว้าหลายเทื่อเฮาก็อานาเดี๋ยวพัดว่าเอาเรื่องน้องมาเว้าอีกแล้วบ่ข่อยบ่อยากเอามาเว้าดอกแต่คอมเมนต์แต่ละเม่นน่ะมีแต่เรื่องของเรา ข้อยอ่านเบิ่งแล้วแล้วก็เปรียบเทียบลูกข่อยจังซั่นเปรียบเทียบลูกข่อยจังซี่แล้วก็ด่าข่อยแนวนั้นด่าข่อยว่าแนวนี้ ว่าข่อยคนขี้โหดตามมานแนวนั้นแนวนี้ โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ คำข่อยไปฆ่าคนเลยเนาะ คำข่อยนี่ไปปาดคอเราตายแจดแจดอะไรแบบนี้ เราสิเป็นหยัง พอวันน่ะลงไปคู่มือข่อยสิบอกเด้อเราก็ให้กอดแขนพอวันกอดขาพอวันเราอยากมา เออ พอวันก็ให้ใส่กันกับเรา อืมว่าฟังความเราเด้อคันขึ้นไปอีก อืม บอกซะให้แท้ให้ว่านางทองน่ะให้ไปจนขี้มูกโบ เมื่อวานนี่ผัวข่อยลงไปข่อยสิเล่าสู่ฟังให้มันจบซะ ข่อยบ่อยากออก มาเว้าหรอกเดี๋ยวเขาสิเว้าข่อยว่าเอาเรื่องนอกเอามาเว้าเลยหายอดวิวอีกก่อนว่าสร้างคอนเทนต์ก่อนว่า เรื่องจริงเขาบ่ได้สร้างคอนเทนต์ เราตีนสั่นมือยาวเฮาก็ดัดแปลงสั่งสอนเราเด็กน้อยนางแค่ข่อยบอกซื่อๆเราบ่เก็ตบ่ลาสามปีผ่านมาแล้ว คือพวกเจ้าเว้าว่าเออถ้ามันหลักจริงพวกเจ้าคือบ่เฮ็ดเด็ดขาดพวกเจ้าคือบ่เอาไปหากองร้อนตำรวจบ้านเป็นบ้าบ่เรื่องแค่นี้นะ ปรับไหมปรับไหมเอาหยังลาว เออเอาหยังลาวสิปรับไหมเอาหยังแหละ เว้าคือคนโง่เว้า เด้อคันเฮาพาเขาไปหาตำรวจเขาร้อย อีหลีก็เว้าไปอีกอีกอย่างหนึ่งเด้มักเรื่องมักความพวกนี้เด็กน้อยโตแค่นี้ก็รังแกเอาอีกแล้วบ่ได้ผิดอีกแล้วเฮ็ดหยังก็มีแต่มันผิดบัดนี้ฮะ ว่าสิเนาะพี่น้อง เออบ่เฮ็ดก็ว่าเฮานี่บ่มีหลักฐานมันนางอ้นเราเฮ็ดถูกแล้วเราคิดเห็นอนาคตของนางทองพุ่น ทั่วโลกเขาเบิ่งเรา ถ้าว่าเราเอาคลิปเราเอาเราขี้ลักออกมาให้เบิ่งนี่ นางทองก็สิอยู่ในสังคมยากให้เจ้าเข้าใจเด้อเด้อพวกเจ้าอยู่เมืองนอกนั่นเจ้าอย่างโง่หลายโอ้ยข่อยเมื่อยนำเด้ อืมก็เพราะว่าเราอีต้นสงสารบ่อยากประจานเด็กน้อยนี่ล่ะ เราก็บ่น้อยปานใดดอกเราก็สิบ นับมื้อเราสิเป็นสาวอีกสองปีนี่เราก็เป็นสาวแล้วพี่น้องเอ้ยเลยเราสิอยู่ยากเขาสิฮ้องเราอีอีขี้ลักแน่ มีคลิปกูเบิ่งคลิปมึงมึงขี้ลักได้น่ะเขามาประจานมึงมึงไปอยู่เฮือนเขามึงก็ยังขี้ลักอืม แม่นบ่ คือข่อยเว้านี่ แล้วข่อยสิเอามาลงเฮ็ดพี่สังเป็นหยังเขาต้องไปฟังความพวกเจ้ายุแย่ ยุแย่ให้ขึ้นใจนะมีแต่พวกเจ้าได้จะขึ้นจิตใจสิเป็นบ้าเองนั่นแล้วก็สิเป็นคนสะเงอะแล้วก็หึนแล้วกัดแต่ตัวเองตายซะ เมื่อเท่านั้นแหละพี่น้อง พวกนี้มันต้องเว้าหยาบๆเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนำเว้าหยาบๆนำเขาแหน่จักบาทหนึ่ง แต่บ่เคยเว้าหยาบกับไผเลยข่อย ข่อยก็สิหึนซะดอกเนาะพี่น้องเนาะ กินกาแฟพี่น้อง ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้พ้อกันคลิปใหม่